สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่ลานถ้ำปู่นาคครับ มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะครับว่ามื้อนี้ปู่เพิ่นมีแนวทางตัวใดพี่น้องก็ตามพศมาเด้อครับไปฟังเบิ่งนำกันว่า ปู่นาคเพิ่นสิฟันตัวใดสำหรับงวดนี้ครับ พี่น้องจำได้บ่ครับงวดก่อนหาหาสามหรือสามหาเนี่ยครับถ้าจำบ่ผิดเนาะครับงวดนั้น ปู่นาคบอกว่า บาฟ้าใบก็บ่ฟังว่าซั่นจังได้ก็ออกว่าซั่นงวดนี้คือกันงวดนี้ปู่นาคก็บอกว่า บาฟ้าใบก็บ่ฟังออกคือเก่าว่าซั่นครับ ส่วนจะเป็นตัวใดนั้นพี่น้องก็ตามพศมาเด้อครับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับ
เรียกว่าเออมีพ่ออยู่ข้างๆบ้านมีตาเพชรอยู่ข้างๆบ้านก็ดูแลให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยามค่ำยามคืนก็ได้ อ่ามื้อนี้สิมี เล่านิทานให้ฟังนำ
มีนิทานมี
อ่าปู่นาคได้รถมาเอาไปเจิม อ่าพอเจิมแล้วก็ฮ้องอยู่อู้อู้อยู่ นะอันนี้ฝันเด้เนี่ยบ่มันเรื่องจริงเด้ เจิมรถแล้วฝันยามมื้อคืน อ่าฝันว่าขี่รถไปรถเจ้ามาคือห้องแท้พะนะว่าคำมันเป็นจังซี่บ่า มันสิบ่หนึ่งสี่ล่างกับหนึ่งเจ็ดบ่ว่ามันหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดนี่แหละพี่น้อง อ่าเพราะว่าปู่นาคเอาไว้ ส่วนเลขตัวเต็งๆอีหลีแล้วนี่ เป็นเลขที่แม่ครู่ไปเขย่าเซี่ยวซี่กับกุมารน้อยประทับร่างปู่นาค รับธรรมมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีพลอยแม่เอ้ยบ่เคยมีกุมารทองบ่สิมาลงร่างปู่นาคได้จักเทื่อ เมื่อนั้นวันพระเนาะเกษมใช่เนาะ นางสวดมนต์อยู่ดีภาวนาไป ภาวนาไปสวดธรรมไปพอเห็นอีพอหลวงพ่อพิบูลเท่านั้นน่ะ ว่ามาอยู่ข้างๆเนี่ย แต่ว่ามันทำมีพอนะว่าว่าไปจะได้ว่ากุ๊กกุ๊กกุ๊กไปแล้วไปพอมันมันได้ก็ไปเอาไปแล้วเสียงกุมารน้อยขึ้นมาเนี่ยเอ้าตายแล้วก็จะว่ากูเล่นกลขี้ตัวคนอีกแล้วเนาะ พวกมักว่ามันก็แหงมักว่าเขาบ่รู้จักเนาะอีหลีนี่คือเรื่องจริงใน ปู่นาครับธรรมะบ่มีกุมารตนใดที่สิมาลงล่างประทับร่างปู่นาคได้จักเถื่อ เพราะว่าปู่นาคบ่ได้อนุญาตให้ลงผีสางนางไม้ยกเว้นปู่นาคไปขออยู่นำแม่ตะเคียนหรือแม่น่ะบ่นี่มีแต่ใส่ธรรมมาเบิดคุยกันเบิดแต่มื้อนั้นเป็นวันพระวันศีลดับ ปล่อยสังขารร่างกายไปสวดไปกุมารมากว่ามาอยู่นี่โดนแล้ว อ่ามาอยู่นี่โดนแล้วเพิ่นว่ามาอยู่นี่โดนแล้วเพิ่นว่าเนาะฮอดสิฮอดเวลาเพิ่นที่ สิฮอดเวลาเพิ่น อ่าเพิ่นก็เลย บอกให้พี่ให้น้องว่า ลูกให้เด้อลูกเอาให้เด้อเอาแล้วเด้อเพิ่นว่าหกสองสามพี่น้อง อ่าหกสองสามเด้อพี่น้องเด้อหกสองสาม ซึ่งเลขสามนี่ให้ระวังตัวสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นหกสองแปด สามกับแปดนะเพราะว่าเป็นยังสองแปดนี่แม่คู่ไปขยาวเสียงเซียมซี่อยู่ที่ ศาลเทพรักษ์เมืองอุดรอ๋อมันก็เข้ากันตัววันแล้วว่าท่านี้อัศจรรย์นี่อย่างก่อนเมื่อนั้นมีเด็กน้อยผู้หนึ่ง เพิ่นเป็นกุมารทองกลับชาติมาเกิดมาอยู่น้ำแม่เพิ่นแม่เพิ่นว่าก่อนสิมาเกิดเป็นกุมารทองคำแอลใส่สุดเหลืองแบบนี้ขี่รถมานำทาง บอกตัวเดียวกันกับผู้นักนี่คืออันมหัศจรรย์เพียงแต่แค่ว่าเลขหกของคอของเรามันเป็นเลขเก้า
อ๋อ
อ่าเพิ่นว่าเก้าสองสาม
มันก็ต้องกลับหัวไว้เนาะค่ะ
เออนั่นแหละอันนี้พ่อผู้ใดใจอันนี้ว่าฟังบาดนี้เพิ่นก็เลยว่ามาบอกกันเพราะแต่ว่าเด็กน้อยลงประทับว่าหกสองสามท่านห้องกลางๆเลยอ้าวลูกข่อยบอกมั่งขี่ลำทางบ่แม่นแต่ว่าผู้เดียวมาเบิดรถสามล้อเขาจะมาถือซิมเลยนะเขาเจ้าว่าน้ำกัน ปาดเมื่อมันบอกให้ไม่ไปหาปูนว่านี่แต่ว่าเพิ่งอยากมันบอกเก้านี้ปูบอกเก้าสองสามมาสั่นว่านั่นน่ะ เนี่ยมันก็เลยว่ามา เอา คันว่าแบบเกษมใช่กับว่าอะไรอะไรก็มันก็เกิดขึ้นได้ อืมนั่นแหละก็เลยว่าเอาให้พี่ให้น้องว่าพิจารณาบางเด้อผู้หน้าบ่ได้ปล่อยหลายตัววันนี้ตัวเน้นๆที่สุดก็คือหกสองสาม หกสองแปด อ่าส่วนเลขล่างแล้ว ปู่นาคปล่อยเลขสิบเจ็ด เลขรถปู่นาคเนี่ยเพราะว่าบังเอิญปู่นาคไปซื้อรถมาภายในเลขสิบเจ็ดเลขบารมีปู่นาคเนี่ย
หนึ่งเจ็ด
อ่าหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดปู่นาคปล่อยล่างสองตัวสำนั้น
หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
อ่าหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้แน่ขอบพระคุณอีพ่ออีแม่
ถือใจพี่น้อง เอฟ ซี บ่น้อหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
เลขอันอื่นเขาดังๆปู่นาคสี่กว่ากว่านี้ละเพราะว่าปู่นาคก็มั่นใจ มั่นใจเนี่ยเพราะว่าเป็นอย่างปู่นาคเจิมรถคันไหนมันมักออกรถปู่นาคทุกๆคันเลย ซื้อเข้ามาใหม่ปุ๊บมาเห็นปุ๊บมันออกรถ อ่ามันออกเลย อ่า เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้พี่ให้น้องนะครับอีพ่อเขาไปท้ายให้เพิ่นเบิ่งก็ได้เลขรถปู่นาค แล้วก็ไปท้ายเพิ่นเบิ่ง เออนี่แหละคันนี่แหละคันฟอร์จูเนอร์นี่แหละ เอาไว้เพราะว่าท่านขี่ตมมันหลาย ขี่ตมมันหลายแล้วก็หินมันเดิน เดินทางไกลแน่ก็เลยว่าเอาเอาอีกจักคันหนึ่งซะ
ว่ามันจะออกอยู่นี่หมดแล้วนี่
อาจารย์ว่านั่นแหละเพราะ ก็ไปพิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่าลูกนี่ ว้ายี่สิบกว่าปี นั่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คน เป็นล่างปู่นาคนี่อยู่ประมาณสามปี เรียนศีลเรียนธรรมต่อมาอีกจนฮอดซุมื้อนี้ จนปู่นาคก็อยู่นำซุมื้อนี้ทั้งธรรมมันบ่เคยมีผู้ใดกุมารน้อยตรงไหนสิมาลงล่างปู่นาคในจักเทื่อน่ะนะ บ่เคยมีจักเทื่อในชีวิตน่ะนะ เกิดมาว่าล่ะว่าจะได้บ่นั่นล่ะว่าว่าเข้าใจว่าแม่นาคน้อยนี่ เพราะว่าแม่นาคน้อยนี่เป็นน้องสาวของปู่นาคผู้ที่มาอยู่นำปู่นาคนี่ แต่ว่าบังเอิญว่าแม่นาคน้อยเนี่ยเพิ่นได้ร่างเฒ่าปู่นาคก็ได้ร่างนุ่มแล้วว่าแม่นาคน้อยน่ะเสียชีวิตไปแล้ว เข้าใจว่าน้องเพิ่นมายามอ้ายเพิ่น อ่าตะกี้นี่เพิ่นสิมาหากันดูๆนะเอาไปว่าบ่แม่นเป็นกุมาร พอออกมาแล้วก็มานั่งพิจารณาดูป้า เกิดมาเขาสิบอกว่าโอ้มึงเป็นหมอทำไงก็คือจังไห้กุมารลงล่างมึงเนี่ยสิว่าอันนี้เขาบ่รู้จักเนาะเพราะว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติของเพิ่น อ่าเพราะปูปู่นาคบ่สามารถบังคับได้เพราะว่าตอนนั้นทำเพิ่นลงแต่ที่แน่ๆเห็นคืออีพอมาหาหลวงพ่อพิบูลเท่านั้น ถือไม้กันเท่ายางอ้อมแสงว่าว่ามาหาปู่นาคมันศีลดับเนาะอาราธนาธรรมทุกครั้งแล้วปู่จะนึกถึงหลวงพ่อพิบูลของเราตลอดพอปู่มีในทุกมื้อนี้ย้อนอีพอเพิ่น นะคันพ่อเพิ่นมาบอกเลขสี่ห้ามาแม่นิมิตให้ปู่นาคเห็นเลขหนึ่งเจ็ดปู่นาคกับบ่มีอ่าทำสมมื้อนี้ นะพอเพิ่นก็เลยมาพอแต่อีพอมาท่านนั่นล่ะกุ๊ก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 ไปแล้วไปเลยพอเอ้ยบัด <laughs> เป็นเสียงเด็กน้อยไปอ้าวว่าแต่ทางดีพระตะวันดีใจหลายดีใจหลายดีใจหลายว่าซั่นว่านั่นน่ะมาอยู่โดนแล้วว่าซั่นว่านั่นน่ะเอาเด้อบางลาเสียวให้ว่าน่ะเอาเด้อบางลาเสียวให้หกสองสามหกสองสามบางลาให้เด้อว่าน่ะวัน บางลาให้เด้อว่าน่ะเพิ่นจะได้นมเก่ากล่อง
ผมก่อกล้องเลย
เออเพิ่นจะได้นมเก่ากล่องนมเก่ากล่องเอามาตั้งเลี้ยงไว้บางลาสิกินสามอันแล้วอีกนั่นบักลาสิยายมู่เพิ่นว่าเนาะเพิ่นเว้าซ้ำนี่ล่ะ เพิ่นบ่ได้ว่าหลายไอ้เฮาก็บ่ได้ไปหัวซ่าเฮาก็เน้นเอาแต่หกสองสามเนาะเฮาก็เน้นเอาตัวนี้ อ่าส่วนเรื่องนอกเรื่องนมมันก็แล้วแต่พี่น้องสิไปแยกแยะแต่ว่าปู่นาคมังหลายก็คือหกสองสามกับหกสองแปด มักอยู่ซ้ำนั้น มักอยู่ซ้ำนั้นเลขน่ะมักหลายแต่นี้ผู้ใดเลขดังๆเขาจะมาเลขตัวอื่นเขาบอกว่าโอ้เลขปู่นาคมันก็สีกแนวออกไปกับหมู่แท้เนาะ <laughs> ก็บ่ได้ว่าดอกอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เกษมใช่ใจเกิดร้อยเพิ่นสิมักว่าอยู่กันว่าจังซี่อ้ายขออย่าทั้งใช้ว่านวัดเด้อบอกมันซะเว้าเด้อ <laughs> ไอ้เย็นเลย
อ่าพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ
ว่างๆเด้ออาจจะเป็นงวดหน้า อาจจะเป็นงวดหน้าปู่นาคสิไปขอบารมีนำแม่ย่าสมร
คือว่ามีคอมเมนต์เนาะครับ
เอ่อรัดดกน้ำเพิ่นเฮา
ครับ
เอ่อคุยกันกับลูกกับเต้าอยู่คุยกับทั้งทีมงานบ่ายสีว่าปู่นาคอยากไปทำพิธีสักครั้งหนึ่งพอเจ้าของบ่ได้ไปโดดแล้วเจ้าของไปเปิดไว้ ที่เปิดพบเปิดพุ่มไว้แล้วก็หลวงปู่ไพ่ไว้ไปเปิดให้คนหูจักแม่ย่าสมรแต่เจ้าของบ่มีโอกาสได้เข้าไปอีกไปก็ไปพี่เพิ่นบ่ได้ไปทำพิธีอะไรงวดงวดหน้าอยากจะตั้งใจไปอยู่คุยกันกับแม่ครู่กับลูกศิษย์ลูกหาอยู่ว่า เฮาก็เข้าไปหาเพิ่นในเพียงเกษมใช่กับส่วนอยู่
โอ้ดีเนาะ
มันเป็นจังไดอยู่ในโตผู้นานะครับมันบ่อยากไปมันบ่อยากไปนี่แม่แต่กันเพิ่นบอกไปเพิ่นสิบอกไปรถขึ้นไปวัดพระแท่นจังน่ะ เออเราไปพอเขาก็จะไปไปปั๊บรถเพิ่นไปหัน
เต็มลงเลยเนาะประเทศอาสาม
อ่ามัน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 อยู่มันอยู่ได้เนี่ย
โอ้ยเนาะ
อ่าคันเพิ่นให้ไปเฮาก็จังค่อยไป งวดนี้ก็ว่ามันไข่เติบอยู่ดอก ว่ามันไข่เติบอยู่คืองวดนั่นแหละเห็นว่าปู่นาคบอกหาสามสามหาสามแปดแปดออกหาสามแปดมันออกหาสามนั่นแม่เนาะ
บาฟ้า
ถ้ามันออกงวดว่าหันนิดว่าโท ยพ่อแม่กู สามตัวตรงตรง
บาฟ้าไว้ก็ฟัง
เนี่ยบาฟ้าไปกับโบอยู่เนาะปูเนาะวันนั้นเนาะ
เออ บาฟ้าไว้ก็บ่อยู่วันนี้กันนี่
อ่า
เกิดมายี่สิบกว่าปีกูมันท้องบ่เคยลงหลังปู่นาคจะเทื่อนี่บาฟ้าไว้ก็บ่ฟังคือกันแล้ววันนี้ก็ได้
นั่นเห็นบ่พี่น้องบาฟ้าไปก็ฟังเด้อบัด
เนี่ยถ้าไม่สองสามก็สองแปดบัดนี้บังเอิญนี่บัดนี้ฟังเด้อ ลูกศิษย์ลูกหาของปู่นาคอยู่ทางจังหวัดบุรีรัมย์ พญานาคขึ้นเฮือนเพิ่น ส่งคลิปมาให้ปู่นาคบ้านเลขที่เพิ่นสองหกแปด มันเข้ายังได้กันนี่เพิ่นนี่แม่นี่ทั้งสามอย่างน่ะ
สลับกันซื้อ
เพียงแต่แค่ว่าสลับตัวเลขตัวนั้นกันซื่อน่ะอายุวันนะสุขะพละปฏิพันธ์ธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใดให้ได้สมความมุ่งมาปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอให้ร่ำรวยวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าบ่ายสามโมงแรงหอดสี่โมงแรงให้ได้ยินเสียงคำว่าชัยโยชัยโยชัยโยเบิดเพลอกันหน่อยเอาสา
สาธุ
ธ
ุ
ปูบ่ได้เขียนใส่ เอาฝนบ่ จังว่า
สังกะสีมันดัง
คักเลยที่พี่น้องก็ได้เนาะเอา
ต้อง ต้องยังมาคืนมาดึกๆสิหูได้จักเสียงอีหยังเนี่ย
ตัวเลข ขึ้นบอร์ดเลขขึ้นบอร์ดของปู่นาคเด้อครับพี่น้องเอฟซี
เอาผมนอนอยู่นี่ผู้เดียวได้ไหม
ครับ
นอนอยู่นี่บ่
อยู่นี่เหรอ
เลขขึ้นกระดาน
นอนอยู่นี่เป็นหยังห้องปูก็อยู่ใกล้ๆนึง
ปู่นาคก็มีเลขขึ้นกระดานสู้งวดแล้วครับ
ฮะ
ห้องปูอยู่ใกล้ๆอยู่
ห้องก็ไม่ มาลองมึง
ใครอยากลองกับมานอนมุมนั้น
อ่านี่
อย่าไปนอนมุมอื่น
มุมนี่นะ
ให้ไปนอนมุมนั้นและท่านจะเจอในสิ่งที่ท่านไม่อยากจะเจอ
นี่มุมนี่เลย เสียเลยมุมนี้ ลองนะเอาดีนี่
บ่
อันผ่านขึ้นเลยโอเคเลย
ไม่อ้อยก็ได้ง่ายมุมนี้แหละเว้ย
นี่ละ
มุมนั่นล่ะแต่ว่าได้เอายันไปไว้เห็น
ทะเบียนรถปู่นาค สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดครับเจิมขั้นใดก็ออกขั้นนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เจ็ด
แต่ว่าตุลาคมผมจะไปเก็บต่อคือของพี่ได้ ตอนแรกผมมีว่าตาย
หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
จำเลยเลย ทันทีคนมาบ้าผมนี่ว่า
เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
บอกว่านี่ อะไรถ้าบอกออกเจ็ดสองมันออกเต็มๆเลย
ครับ ตามนี้เด้อครับพี่น้อง
เออผมจำเลยเลยหนึ่งตุลาเลยนะ ที่เห็นอยู่นี่นะที่เงิน
อันนี้เลขล่างปู
ที่แค่พ่อคักๆเลยผู้
เลขล่างปูก็ตามนี้แหละพี่น้องครับ
เขาต่อมาว่าที่เขาตาย ที่ไป
สรุปท้ายคลิปครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวเลขแนวทางของปู่นาคครับ ตัวเลขแนวทางของปู่นาค เลขกุมารเลขกุมารมาลงปู่นาคเด้อครับกุมารมาลงปู่นาคได้สอได้หกสองสามหกสองแปด เก้าสองสามหกสองสองสามหกสามครับเลขล่างก็มี หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ปู่เวทหนึ่งสองครับเลขปู่เวทกับหนึ่งสอง ศูนย์สี่กับตัดมาจากทะเบียนรถปู่นาคเด้อครับ ท้ายคลิปแล้วก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับโชคดีครับสวัสดีครับ